ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวให้ชาวเน็ตได้ทำการบ้านอีกแล้ว คือเริ่มมาจากเนี่ยเพจเจ๊มอยร้อยแปดอีกแล้ว
อืม อืม
มาทิ้งบอมนะฮะเพิ่งโพสต์ไปเมื่อเช้าใช่ไหมอันนี้
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
วันเกิดแฟนไม่มีเวลาไป แต่ไปยิมและไปเที่ยวเอกมัยกับไฮโซสนุกกว่าตั้งเยอะนี่
อืม ถูก
เจ๊มอยโพสต์แบบนี้เมื่อเช้าปุ๊บ
ถูก ถูก
คราวนี้บรรดาชาวเผือกเขาก็มาเดากันต่างๆนานา
อืม
นะฮะว่าเป็นใครกันนะนะมีคอมเมนต์ที่คนมาเม้นต์แบบว่าเขาก็อาจจะไม่ได้เม้นต์ตรงๆนะ
ใช่ สงกรานต์ไปไหน
นะ อ่า
เอออะไรประมาณนี้
ประมาณนี้ นะครับ ประมาณว่าเนี่ยช่วงสงกรานต์นี้เงียบเหงานะที่
เออ
เขาใหญ่เงียบเหงานะ
ใช่ซึ่งจริง
อะไรประมาณนี้
ๆแล้วก็คือแมทภีรนีย์กับให้อันนั้นแหละแมทภีรนีย์กับสงกรานต์แล้วแหละ เพราะอะไรรู้ป่ะวันเกิดช่วงวันเกิดสงกรานต์อ่ะ
อืม อืม
ก็คือจริง ๆอ่ะตอนแรกมีคนมาถามฉันว่าแบบ เอ๊ะเขาเลิกกันหรือยังนะวันเกิดสงกรานต์ไม่เห็นแบบไม่เห็นแมทภีรนีย์มาร่วมเลย
อืม ไม่เห็นไป
ฉันก็เลยบอกว่าอ๋อแมทยังน่าจะอยู่สวีเดนหรือเปล่ายังแบบไปโชว์ท้าน้ำท้าหนาวอยู่หรือเปล่าห้าสี่สามสองเอ้านางกลับมาแล้วนี่ว่า
อืม กลับมาแล้ว
เออนางกลับมาแล้วก็ถึงว่างงว่าแบบเออทำไมไม่ได้ไปงานวันเกิด
อืม
เพราะวันเกิดจะมีแค่มิ้นท์ชาลิดาแล้วก็ครอบครัวแล้วก็พี่สงกรานต์
อืมอืม
เต้าอันเต้าอันจริง ๆเออ
แต่จริงๆวันเกิดแฟนก็น่าน่าจะไปนะหมายถึงว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไป
น่าจะเอ้าน่าจะไปปกติสิ
อืม
เออ ปกติสิ คนปกติทั่วไปติดอะไรอ่ะ แล้วอีกสักพักหนึ่งก็ไปส่อง
อืม
ไปส่องดูแล้วเหมือนประมาณแบบอ่านางไปยิมอยู่
อ่า
เออ
เราจะมีภาพในยิมนะฮะ
ใช่ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นของอ่ะอันนี้ของพี่โพก
อ่า
อันนี้ของพี่โพก แต่อันนี้อีกอันหนึ่งก็คือแมทจะลงก่อนพอแมท
เดี๋ยวจะให้ดูต่อกันอันนี้
เออพอแมทลงปุ๊บเราก็ไปดู
อืม
เอ๊ะ เหมือนกันเลย
ที่เดียวกันนะ อันนี้ดูแบบว่าดูผ่านๆยังรู้ว่าที่เดียวกัน
ที่เดียวกันเลย แกหรือว่ามันบ้าหรือมันจะเหมือนประมาณแบบว่า ฟิตเนสมันก็เป็นเหมือนกันหมดหรือเปล่าแก แกดูดิ
อืม มันจะมาเหมือนอะไรคนนิ่งขนาดนี้อ่ะ
ยิมไรวะเนี่ยเนี่ยพี่พกวะยิมไรวะเนี่ย
อ่าพี่พกโพสต์ว่ายิมอะไรวันนี้ลักษณะแบบนี้
เออ เออ
นะครับ อ่ะอันนี้ที่
ใช่อันนี้ของแมทภีรนีย์
คุณแมทเห็นไหมคุณแมทนอนอยู่เหมือนออกกำลังกายอยู่
เออ ถูก ถูก คนก็เลยเหมือนแบบ
ก็ที่เดียวกัน
เอ๊ะทำไมไปด้วยกันนะ ไม่พอ
อืม
มีคนตาดีไปเห็น แถวโฮมเอกมัย
เอกมัย
ใช่เขานางนางจะไปกันเป็นกรุ๊ปเป็นแก๊ง นี่นี่นี่อันนี้แล้วอันนี้มีคนตอนแรกอ่ะมีเพื่อนอ่ะถ่ายพี่พกอ่ะร้องเพลงอ่ะเห็นไหมโฮมเอกมัย
นี่
แล้วก็แมทภีรนีย์ก็ถ่ายคู่กับเพื่อน
อ่า อืม
อันนี้คือรูปที่ทุกคนจับโป๊ะได้ จับโป๊ะได้ว่าแบบ
อืม
เอ๊ะอ๋อไปด้วยกันหรือเปล่า
ที่เดียวกัน
ใช่ แต่ไอที่เพื่อนฉันไปเห็นอ่ะกำลังไปดึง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 ชนแก้วชนแก้วกันไป
อืม
เอ๊ะใคร เอ๊ะใคร
อื
เออ หน้าแบบ
ม
เอ๊ะ เหมือนแฟนเก่าพี่อ้ำเลยนะ
อ่า
เอ๊ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครนะ แต่เขาไปกันเป็นกลุ่ม
อืม
ซึ่งอันนี้ฉันฉันคงเถียงแทนไม่ได้เพราะเขาเคยพูดแล้วว่าเขาเป็นแก๊งกลุ่มที่แบบดื่ม
อืม เออ
ดื่มด้วยกัน
ใช่เออเออเออก็คือเหมือนไปไหนก็ไปกันเป็นกลุ่มหลายๆคนก็เขาอันนี้เนี่ยที่เอกมัยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปกันสองคนจะมีเพื่อนๆด้วยอ่ะคุณหนึ่งในนั้นมีคุณพก
เออ ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่ได้ไปกันสองคน อ่า
มีคุณแมทแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายต่อหลายคน
เออ ถูก แต่คนเขาก็จะมองเหมือนประมาณแบบ
อืม
เอ๊ะพีรณีไม่ไม่ได้ไม่มีความเศร้าใด ๆ ไม่มีการเหมือนประมาณแบบว่าอกหักรักคุด
อืม อืม
เลย เพราะว่าหน้าตาชีจะสดใสอัมมาเลยเฮอะสดใสละเริงละละชนแก้วอย่างเงี้ย
อืม เอ้าคนไปเที่ยวผับคุณจะให้ไปเศร้าอะไรล่ะ คุณไปผับคุณ ไปตั้งทำ
เอ้าถ้าฉันอกหักฉันก็จะไปนั่งฟังเพลงบอกว่าเราเลิกกัน <laughs> อย่างเงี้ยนะ
เอา
เออเธอดูเธอดูบอกอแล้วก่อนชื่ออุ๋มอิ่มอะ
ทำไม
ฟังเพลงรักยังนั่งร้องไห้เพราะอะไรนางเศร้า
ไม่แต่บางคนแบบความรักผิดหวังแต่อาจจะไปอยากสนุกกับเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออเออเออนั่นแหละแววตาแม็กก็คือไม่ได้เหมือนคนอกหักก็ยังดูละลายอยู่แต่ไม่รู้ว่าเหมือนประมาณแบบว่าอาจจะแบบ
อืม
เลิกกันนานแล้วแล้วก็แบบ move on นานแล้วแล้วก็แบบว่าเออไปกับเพื่อนสนุกกว่าหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่รู้ไม่บอกเนาะ
อืม เออนะฮะ
จริงๆก็คือมันมีคนเมากันแล้วแหละ
อืม
จำแรกๆที่เราเล่นข่าวได้ปะเขาเลิกกันแล้วเขานู่นนี่นั่นเขาก็พยายามมาพูดว่าอ๋อยังเจอกันอยู่จริงๆอะระหองระแหงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะที่เหมือนประมาณแบบมีข่าวที่มาแก้ให้พี่อ้ำแก้ให้พก
อืม อื ม อืม
อะไรประมาณเนี้ยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละสังเกตตอนไหนที่แมทตัดผมสั้นใหม่ๆช่วงนั้นแหละ
อืมอืมอืม อ๋อเหรอ
อืมถูกต้อง
นี่คนไปไถดูย้อนหลังกันเลยนะเนี่ย
ไปถ่ายดูย้อนหลังแล้วคนก็สงสัยกันตั้งแต่สงสัยกันตั้งแต่ที่เป็นข่าวแรกๆแต่เขายังตอนนั้นน่าจะยังไม่กล้าออกมาแบบ
อืม อืม อืม
พูดหรือยอมรับใดๆ
อืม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 
และที่พีคกว่านั้น
คือ
พีคกว่านั้นอีก วันที่สิบเอ็ดเมษายน
อุ๊ยไม่นานเนี้ย
<laughs> ใช่
ทำไม
พี่สงกรานต์ควงสาวที่ไหนไปนะ มีคนเล่าว่าพี่สงกรานต์เปิดประตูมาเขาไปร้านเต้าหู้ร้านน้ำเต้าหู้แถวช่องนนทรี
อืม อืม
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงเปิดประตูมาแล้วก็ออร่าปรึ้ง เพื่อนฉันอีกแล้วเพื่อนฉันสาระ
อืม เพื่อนคุณนี่
สาระทุกที่เนาะ <laughs> เออสาระทุกที่
เพื่อนคุณนี่ไปอยู่ตรงไหนบ้างคะเนี่ยเหมือนจะอยู่ทั่วประเทศ
เปิดประตูมาปุ๊บ
อืม
หุยสงกรานต์เตชะณรงค์
อืม
แล้วก็มีผู้หญิงเดินตามมา
อืม
เฮ้ยไม่ใช่แมทภีรนีย์
อ่าเป็นคนอื่น
เออ เป็นคนอื่นแล้วคนนี้เขาก็แบบเอ๊ะหน้าตาเหมือนน้องดาราคนนึงเลย
อืม อื
เออเอ๊ะ
ม
กระเป๋าสวยจังเลย อ่ะก็เลยเหมือนประมาณแบบใช่แหละน้องคนนี้แน่เลยไปส่องไอจีดีกว่า
อืม ดังไหมน้องน้องคนนี้ดังไหม
สาระ ในระดับหนึ่งเป็นดาราที่ดังในระดับหนึ่งมาจากแบบ
อืม
ลุคแรกๆอะดูดูมาจากประกันเอ้ยประกวดแบบใสๆอะใสๆน่ารัก
อ๋อ
พอมาช่วงนี้น้องแบบโอ้โหโชว์แบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลยอะ
อืม
เมื่อก่อนน้องจะเป็นคนใสๆเออแล้วคนก็เลยเหมือนประมาณแบบเอ๊ะผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนน้องดาราคนนี้เลยที่น่ารักน่ารักเล่นซีรีส์เรื่องนี้แบบบางๆ
อ่า อืม
อ่ะอีกสักพักหนึ่งอุ้ยกระเป๋าคุ้นๆหน้าไปส่องไอจีเพื่อนฉันก็สาระไงไปไถปุ๊บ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 
อืม
ดูดิแกดูแกดูแกดูนี่อุ้ยกระเป๋าเหมือนกันเลยชัดเลยคนเดียวกัน
อืม
อืมชัดเลย
ก็คือว่าใช่เลย
ใช่น้องคนนี้อายุสามสิบละจริงๆยังดูใสอยู่
ตัวเล็กไหม
ตัวเล็กๆอักษรย่อมอม้าเหมือนกันโอ๊ย
อ๋อ อุ้ย
<laughs> หลุดเลย หลุดอะไรไปเลย
ไม่เป็นไรเราไม่ได้พูดชื่อ
ใช่อักษรย่อมอม้าแต่ไม่ใช่แมทภีรนีย์แค่นั้นเอง
เราพูดอักษรย่อ อ่า
เออพี่สงกรานต์ไปกับใครลองก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเขาเองละกัน
อืม อ่า
เอออายุห่างกันสิบปี
อืมอ่า
อืมแค่นั้น
โอเคนะฮะไปรอดูแล้วก็ฟังจากปากของเขากัน
เนาะ เออ